เขมรให้เวลาลาว 6 วันรีบถอนทหารครับก็เป็นคลิปข่าวนะครับว่าเขาเรียกว่า เหมือนทหารลาวเนี่ยนะครับไปลุกล้ำดินแดนเขมรแล้วเขมรบอกว่าไม่ไหวแล้วนะจะ อยากจะถล่มเต็มที่แล้วนะครับก็เลยให้เวลา 6 วันนะครับหลังจากนี้ถ้าไม่ถอนนะ บุ้มบั้มกันแน่นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นข่าวใหม่ข่าวเก่าหรือข่าวปั่นนะครับเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการชมนะครับก็ผมเห็นมันเพิ่งโพสต์ในเพจหนึ่งก็เลย ไปเอามาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับแล้วก็มาฟังความคิดเห็นกันนะครับว่าคนลาวพอรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขารู้สึกยังไงนะครับเห็นเขาว่าเป็นพี่น้องท้องเดียวกันกับอะไรนะเขมรลาวเวียดนามเนี่ยเขาเป็นพี่น้องท้องเดียวกันนะครับดูที่เขาจะคิดดูเห็นกันยังไงนะครับหลังจากข่าวนี้เพิ่งปล่อยออกมา เดี๋ยวย้ำอีกครั้งนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจริงหรือไม่จริงเพราะถ้าเป็นเรื่องจริงก็ น่าเป็นข่าวใหญ่แต่ข่าวเพิ่งโพสต์ก็เลยเอามานะครับแล้วก็มันก็เพิ่งโพสต์ด้วยนะครับก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการชมนะครับว่าจริงหรือไม่จริงนะครับเพื่อนๆอ่ะไปดูคลิปแล้วก็ มาฟังคอมเมนต์กันครับ
โดยนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชานะครับยื่นคำขาดให้เวลา 6 วัน ในการถอนทหารออกจากเขตพรมแดนกัมพูชา ไม่เช่นนั้นแล้วต้องเจอกับการตอบโต้ทางทหารครับ ซึ่งกัมพูชาระบุนะครับว่าตั้งแต่เดือนเมษายนทหารลาวนะครับราว 30 นาย เข้าพรมแดนมายังจังหวัดสตึงเตรงทางภาคเหนือของประเทศ และมีการขอให้ทหารเหล่านี้นะครับถอนออกไปโดยปราศจากเงื่อนไขหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบสนองครับล่าสุดจึงได้มีการสั่งการให้ผู้บัญชาการทางทหารตรึงกำลังพร้อมด้วยเครื่องปล่อยยิงจรวดแบบหลายลำกล้องนะครับตามแนวชายแดน และบอกว่าวันนี้นะครับจะเดินทางไปหารือกับผู้นำลาวในเรื่องนี้ ซึ่งเขาบอกนะครับว่าทั้งลาวและกัมพูชาเป็นเพื่อนกัน แต่เพื่อนไม่สามารถเหยียบศีรษะของกัมพูชาได้ เขากำลังจะหมดความอดทนกับการลุกล้ำของทหารลาว และกัมพูชาไม่ได้ยั่วยุนะครับแค่ต้องการแผ่นดินกลับคืนมาเท่านั้นครับ
มาครับคอมเมนต์แรกนะครับ ก็แปลมาจากเพจ เมืองลาวนะครับเพจนี้นะครับที่เอาข่าวไปลงรับแต่ข่าวจริงๆมาจาก ศูนย์ข่าวน่าจะเป็นเนชั่นนะครับอ่ะ อ้างว่ารักชาติมีปัญหา จะตอบโต้หรือเปล่าอ่ะนะครับในเพจเขาก็ทักท้วงมานะครับเพราะว่ารักชาติจะมี ปัญญาตอบโต้หรือเปล่านะครับอ่ะนะครับ เสร็จแล้วเขมรกับเวียดนามกัดกันเมื่อปี 2560 นะครับ นะครับ เขมรเขาชอบหักหลังเวียดนาม <laughs> ตอนมีปัญหาก็ให้เขาช่วยถึงเวลาก็หักเขานะครับหมดประโยชน์เขมรก็หักเลยนะครับพวกละแวกครับ นักข่าวคนนี้หา นักข่าวคนนี้หาเรื่องมาใส่ร้ายป้ายสีหาข่าวมาเล่าอีกแล้วนะครับ นะครับ คนรุ่นใหม่ปฏิบัติต่อเขาเหมือนพี่น้องมาตั้งนานแล้วอย่าไปหลงเชื่อคนเหล่านี้นะครับ ข่าวนี้มันไม่มีประโยชน์นะครับมันเป็นข่าวที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ อันนี้ก็ เหตุการณ์เก่าเมื่อหลายปีแล้วนะครับเขาบอกเหตุการณ์เก่านะครับ เอาอะไรบางอย่างไปให้เขาจึงเป็นหนี้โอ้โหเป็นหนี้จีนนะครับก็เป็นทั้งคู่แหละครับอย่าปากดีใส่กันเลยนะครับเรื่องเป็นหนี้ใช้หนี้ไทยด้วยแล้วกัน <laughs> ก็เป็นหนี้จีนทั้งคู่แต่อย่ามาปากดีว่ามึงเป็นกูไม่เป็น ครับ เราไม่ชอบสิ่งนี้นะครับได้โปรดคุยกันด้วยเหตุผลนะครับ ต่างคนต่างพัฒนาดีกว่าอย่าใช้ความรุนแรงเลยนะครับ เราอย่าให้ความรุนแรงมาทำลายความเจริญของประเทศคุณนะครับ นี่เขาก็ดีนะครับของแนวรักสันตินะครับ ไม่ให้เกิดความรุนแรงนะครับ นะครับ ผมย้ำอีกครั้งนะครับผมเพิ่งมันเพิ่งโพสต์ผมก็เลยเพิ่งมานะครับผมไม่ได้ต้องตั้งใจจะปลุกปั่นยุยงเลยนะครับ ลาวเวียดนามและกัมพูชาเป็นพี่น้องกันนะครับรบกับสหรัฐอเมริกานะครับประเทศไทยเป็นอรินะครับเป็นประเทศที่อเมริกามาตั้งฐานรบฆ่าคนเวียดนามคนกัมพูชาและคนลาวนะครับ ดังนั้นประเทศลาวกัมพูชาจึงรักกันนะครับ นะครับเขายังจำฝังใจนะครับ เขาแค่พูดเล่นๆกันนะครับไม่รุนแรงหรอก เราไม่ทำเพื่อนหรอกนะครับ <laughs> ลาว รู้จักอะไรรู้จักหลบหลีกนะครับ คนที่สอดแนมและรักษาประเทศของคุณก่อนอ๋อควรไปดูประเทศตัวเองก่อนนะครับประเทศไทยโอ้โห นะครับ ข่าวต่อไปครับ เอากับเขาหน่อยคุณไม่กลัวเวียดนามเลยเขาถามว่าเราไม่กลัวเวียดนามเราจะกลัวทำไมอ่ะ ประวัติศาสตร์ไทยไม่เคยแพ้เวียดนามนะครับแล้ว นะครับมีแต่ประเทศลาวแหละครับหงอนะครับ เอาเถอะไม่กลัวหรอก ครับ ต่อไปนะครับเป็นข่าวเก่านะครับคือพวกมึงเป็นอะไรกันกูต้องกลัวเวียดนามประเทศไทยกูไม่เข้าใจมึงเป็นทาสไทยมาตั้งนานมึงน่าจะกลัวนะครับ จัดไปเป็นเมืองอันอะลาวเขมรเป็นอาณานิคมไทยมาตั้งยาวนานนะครับจึงไม่กลัว นะครับ ต้องให้ไทยไปกลัวเวียดนามเพื่ออะไร การศึกษาอะไรเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนประเทศเหล่านี้นะครับไม่ยอมสอนว่าตัวเองเป็นทาสเขานะครับ ไปชื่นชมนู่นครับ เวียดนาม ครั้งที่เข้ามาแย่งทรัพยากรธรรมชาติแย่งอาชีพตัวเองทุกวันนี้ยัง ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เอาเลยเราพร้อมไปนะครับอ๋อเอาเลยเราพร้อมสู้นะครับ กินเจ้าให้อิ่มกันนะครับ จะพร้อมสู้นะครับ ข่าวอะไรกันเนี่ยข่าวจากรั้ว คนลาวไม่รู้เรื่องนะครับคนลาวไม่รู้เรื่องนะครับ ก็จะรู้เท่าที่รัฐบาลอยากให้รู้นะครับ เท่าที่รู้มาในประวัติศาสตร์ชาติเขียนไว้ เราไม่เคยลุกรานประเทศอื่นจะไปลุกรานได้ไงเรารบที่ไหนก็แพ้เขาตลอดนะจะไปลุกรานใครได้หรอครับ เขมรมันบอกว่ายึดเมืองจันทร์ไม่เกิน2 วันนั่นไงเห็นไหม นะครับ ต่อไปนะครับ จะลาวจะไปสู้ใครมันก็แพ้ตั้งประวัติศาสตร์มามันจะไปสู้ใครเป็นเมืองขึ้นไทยมาตั้งแต่อดีตกาลแล้วครับ ไม่เคยรบชนะใครเขมรนี่ก็ปากดีทั้งสองประเทศเนี่ยแพ้มาตลอดนะครับตีกันเหมือนตีไก่อ๋อตีกันก็วุ่นวายนะครับเหมือนตีไก่ จะไปได้อะไรขึ้นมาเจ็บตัวทั้งคู่นะครับ อ่ะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ